สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่อง macbook Air นะครับผม macbook Air 13 นิ้วนะครับ ปี 2018 นะครับผมโมเดลเครื่องเป็น A1932 นะครับผมก็ เครื่องนี้นะครับ ลูกค้านำส่งเข้ามากันเครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับผม เสียบตัว สายชาร์จนะครับ โดยใช้ตัววัดกระแสเนี่ยขึ้นเป็น 5 โวลต์นะครับ ก็ได้ลองทำการแกะเครื่องแล้วก็ลองเช็คดูนะครับ เพราะว่าอาการนี้เกิดจากที่เมนบอร์ดช็อตนะครับ มีปัญหาอยู่นะครับผมก็เลย มาไล่เช็คระบบไฟดูนะครับอันนี้เป็นหน้าตาของเมนบอร์ดเครื่องนี้นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดอะไรนะครับ ก็จุดเสียเนี่ยจะอยู่ตรง ช่วงนี้นะครับ อยู่แถวๆใกล้ ตัวที่เสียบ ลำโพงนะครับผม เกิดการช็อตอยู่บริเวณนี้นะครับผม ซึ่งมันก็ไปโยงกับด้านหลังด้วยนะครับ ชุดนี้ นะครับทำให้เครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับช็อตอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่อง test กันดูนะครับผม ตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้นะครับผม เราล็อกอินเข้าไปนะครับ เครื่อง macbook Air ตัวนี้จะมีพอร์ตชาร์จแค่2พอร์ตนะครับ ฝั่งเดียวนะครับ อีกฝั่งมันจะเป็นฝั่งรูแจ็คหูฟังนะครับ หรือว่าแจ็ค 3.5 นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ในการเสียบชาร์จดูนะครับ ว่าจะชาร์จเข้าไหมและใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 60% นะครับ แบตยังไม่ขึ้น service นะครับผม เสียบชาร์จเข้าไปนะครับ นี่เครื่องก็ชาร์จเข้านะครับผม ขึ้นรูปสายฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคเครื่องกันนะครับ เครื่องนี้เป็นนี่ครับ macbook Air นะครับ ปี 18-19 นะครับผม Processor Intel Core i5 นะครับ 1.6 GHz RAM 8 นะครับ การ์ดจอ Intel UHD Graphics 617 นะครับผม 1.5 กิกนะครับผม ตัวนี้เป็น 1,500 เมกนะครับ ก็จบงานนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มี macbook นะครับ เปิดไม่ติด เปิด ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ หรือว่า จะต้องการเปลี่ยนอะไรนะครับ เปลี่ยนจอ เปลี่ยนคีย์บอร์ด เปลี่ยนแบตนะครับ ก็สามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผม ก็ สำหรับใครที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักแชทสอบถามมาได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง Facebook นะครับผมก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ